สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมขอมาส่งต่อโพสต์ของลูกชายแห่งชาติที่ผ่านมาจนถึงล่าสุดมีโพสต์ที่น่าคิดบาดลึกถึงหัวใจมาพร้อมกับวลีเด็ดที่ปฏิเสธไม่ได้ต้องยอมรับว่าใช่และอัปเดตคิวงานในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบมาเริ่มจากการโพสต์ช่วงสายๆของวันที่สามก่อนเลยนะครับน้องมีโพสต์วลีเด็ดสั้นๆแต่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับว่าไม่ใช่กับโพสต์นี้ครับชีวิตไม่มีคำว่าสายถ้าเราตื่นทันไรอัลกาจบัณฑิตแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีบางท่านกำลังปฏิเสธอยู่ก็ได้นะครับว่าไม่จริงนะครับโพสต์ต่อมาเป็นโพสต์ของวันที่สามเช่นกันนะครับเป็นการโพสต์คำคมก่อนส่งทุกทุกท่านเข้านอนด้วยคำคมนี้ไม่มีคำว่าขาดทุนกับการลงทุนในสิ่งที่ชอบคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับไรอัลกาจบัณฑิตโพสต์นี้ก็ขึ้นอยู่กับใจทุกท่านที่จะคิดกันแล้วกันนะครับส่วนในมุมของผมถ้าเรากำลังทำอะไรอยู่กับสิ่งที่เราชอบชอบในด้านเชิงบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรผมว่ามันยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาต่ออีกหนึ่งโพสต์นะครับเป็นโพสต์ล่าสุดในวันนี้เป็นโพสต์ที่น่าคิดโพสต์เพียงสั้นๆแต่บาดลึกลงตรงกลางใจเลยนะครับว่าอย่าพยายามหาคำตอบทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจสำหรับโพสต์นี้นะครับอาจจะโดนใจใครหลายๆคนก็ได้นะครับและอีกหนึ่งโพสต์นะครับในวันนี้พอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้อยู่อย่างเรียบง่ายสบายสบายแค่นี้ก็สุขที่สุดแล้วไรอัลกาจบัณฑิตสำหรับโพสต์นี้ถูกใจใช่เลยนะครับรู้จักพออยู่แบบพอเพียงส่งต่อโพสต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาต่อกันที่คิวงานของน้องไรอันในวันที่ห้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับน้องไรอันมีคิวงานที่ เอส ซี บี สำนักงานใหญ่นะครับเป็นงาน Meet and Greet ไรอัลกาจบัณฑิตเพื่อชาว เอส ซี บี ไทยพาณิชย์น้องจะขึ้นเวทีเวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นาฬิกานะครับสำหรับงานในวันนี้เป็นงานปิดนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการส่งต่อโพสต์ดีๆที่มีข้อคิดและคำคมต่างๆรวมทั้งคิวงานในวันที่ห้านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ